คาถาพ้นทุกข์ จะหมดทุกข์พ้นทุกข์ ก็อยู่ตรงที่ใจไม่ยอมรับเอาทุกข์เข้ามาอีก โดยพยายามทำความว่างให้เกิดขึ้นในใจตัวเดียว ไม่ต้องไปแสวงหาที่อื่น คาถาว่างคือคาถาที่ประเสริฐที่สุด ถ้าพวกเราสามารถทำได้ก็จะปลอดจากทุกข์ทั้งปวง ไม่มีแก่มีเจ็บมีตาย มีแต่ความสบายสบายอยู่อย่างเดียว จึงให้พยายามรักษาใจตัวเดียวนี้ ไม่ให้ไปสั่งลูกน้องอันได้แก่กายวาจาต้องทำความดีความชั่ว พูดดีพูดชั่ว เมื่อถูกกระตุ้นจากอายตนะทั้งห้าอันมีตาหูจมูกลิ้น และกายเป็นอาทิ อันเป็นการผิดธรรมชาติของใจ เพราะใจมีหน้าที่เพียงแต่รับรู้แล้วก็วางไว้เท่านั้น ความผิดพลาดวุ่นวายย่อมเกิดขึ้นได้ ถ้าใจเข้ามายุ่งเข้ามาปรุงแต่ง จนทำให้กายวาจาทำตามที่ใจต้องการ ความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีความพอดีของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ใจอย่าเข้าไปยุ่งไปปรุงแต่งให้วุ่นวาย แต่ให้คอยดูรู้เห็นเขาไป ถ้าเห็นเขาทำ ผิดก็ช่วยบอกช่วยเตือนเขา ให้ทำไปตามหน้าที่ก็จะสบายตามเดิมของธรรมชาติ เมื่อใจเป็นธรรมชาติของใจแล้ว ย่อมไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่มีเกิดไม่มีตายไม่มีภพไม่มีชาติ ไม่มีบาปไม่มีบุญ หมดกรรมหมดเวร หมดสมมุติบัญญัติ ไม่มีตัวไม่มีตน มีแต่ธรรมล้วนๆ ถ้าใจออกจากธรรมชาติ คือออกไปจากหน้าที่ของใจแล้วไปปรุงแต่งสิ่งต่างๆขึ้นมา เพราะอวิชชา ความไม่รู้เท่าทัน ย่อมทำให้เกิดตัณหาความอยาก พาให้เกิดทุกข์ เกิดกรรมดีกรรมชั่ว เกิดบุญเกิดบาปไม่จบสิ้น ก็เพราะใจเราหลงไปปรุงไปแต่งแต่สิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์เกิดเพราะไม่ได้ ไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนา สัตว์โลกย่อม คิดและต้องการแต่ ความสะดวกสบายเท่านั้น เมื่อไม่ได้ตามที่ใจต้องการ ประกอบกับมีความเห็นผิด ไม่ใช่ สติปัญญาพิจารณาดูเหตุผล ให้ถี่ถ้วนก่อนว่า ความคิด การกระทำ คำที่พูดนั้น มันจะเป็นไปตามความต้องการของเราหรือ ได้หรือไม่ พวกเรา สัตว์โลกทั้งหลายมักจะคิดพูด ทำไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ความอยาก เมื่อไม่ได้ดังใจก็มักจะโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น หรือโทษสิ่งไม่มีตัวตน